สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานะสอนวิธีการสมัครนะ แอปพลิเคชันนะครับก่อนอื่นกดยอมรับไปก่อนนะครับ กดขั้นตอนถัดไปทีนี้เราก็มากรอกนะ กรอกชื่อที่อยู่เรานะครับ ก็กรอกตามจริงเลยนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะ กุมภาละกันกุมภานะครับปุยฝ้ายนะครับ นะ ตึกนะครับตึก ใส่ไปนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ จังหวัดกทมนะครับ เขตนะครับแขวง เขตยานนาวา นะแขวงช่องนนทรีนะครับ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะก็วันเดือนปีเกิดนะ ปึ๊บ เดี๋ยวเดือนปีเกิดก็ใส่ไปเลยนะ 7/11 2532ปึ๊บชื่อ Facebook กุมภานะ รหัสนะที่เราจะใส่ไปนะ แล้วก็ตั้งไปเลยรหัสนะ 1 2 3 4 5 6เบอร์โทรนะ เบอร์โทรเบอร์นี้นะซื้อมาเพื่อสมัครการนี้เลยนะ083 218นะ5685กดรับรหัสนะ ปึ๊บรอ60วิ70เห็นไหมครับ77905 7905กดขั้นตอนต่อไป ยืนยันการสมัครปุ๊บ ปุ๊บ ดูซิ เสร็จเรียบร้อยปิดโปรโมชั่นไป นะ สมัครเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็นนะ customer ลูกค้าทันทีนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้ววิธีการสมัครนะครับ
หลังจากสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปที่ App Store หรือ Play Store นะครับ โหลดแอป Droprich มานะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดไปที่บัญชีนะครับ ก็จะเจอหน้าเข้าสู่ระบบ กดเข้าสู่ระบบนะครับหลังจากนั้นนะครับ ให้เราคลิกไปที่ติดต่อ partner นะครับ ดู partner คนดูแลเราคือใครนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ กรอกข้อมูลให้ครบนะครับ ทั้ง 4 ขั้นตอนเลย หลังจากนั้นนะครับ เข้าสู่ Affiliate Program นะครับ เพื่อเข้าไปศึกษาเรียนรู้ในกลุ่มของบริษัทได้เลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสมัคร Droprich เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ